เมียวดูสิกระเป๋ากับรองเท้าใหม่ของฉันสวยไหม
โหพี่พรซื้อของใหม่อีกแล้วเหรอ
ก็ของมันต้องมีนะมะเหมียวขอบใจนะที่ให้พี่ยืมตังค์
นึกว่าพี่พรไม่มีเงินกินข้าวหนูก็เลยให้ยืม
มะเหมียวจะเที่ยงแล้วกินข้าวกับอะไรดี
อ๋อหนูว่าจะสั่งไลน์แมนค่ะ
สั่งเผื่อพี่ด้วยนะมะเหมียว
อ๋อได้ค่ะ
มะเหมียวเดี๋ยวค่ากับข้าวสิ้นเดือนค่อยเอานะตอนเย็นพี่กู้อีก1,000นะพี่อยากกินหมูกระทะ
ไม่ได้หรอกพี่พรเอาอันเดิมมาคืนหนูก่อนหนูก็ไม่มีใช้แล้วเนี่ย
ทีไข่ทีมันแล้วกัน เจ๊คะหนูขอเบิกตังค์เลยค่ะ1,000
เบิกอีกแล้วเหรอพี่พรของเดือนนี้เบิกไปหมดแล้วนะ
ก็ยายมะเหมียวนั่นแหละค่ะมายืมตังค์หนูแล้วไม่คืนหนูก็เลยต้องมาเบิกเจ๊อีก
มะเหมียวเนี่ยนะเขาเอาตังค์ไปทำอะไรหมดพี่พร
เจ๊น่ะไม่รู้อะไรมะเหมียวนะเอาตังค์ไปเปย์ผู้ชายยืมหนูนี่ไม่เคยคืนเลย
แล้วพี่พรจะเอาเท่าไหร่คะ
เอา2,000เลยค่ะเจ๊ชมพู่ยายมะเหมียวน่ะมันยืมตังค์พี่ไปพี่เหลือตังค์กินข้าวเลยพอเหลือให้พี่ยืมไหม
จริงเหรอพี่พรน่าสงสารจังเดี๋ยวหนูให้ยืมแต่ว่าเดี๋ยวหนูโอนให้นะ
ขอบใจมากๆนะชมพู่
ชมพู่ตอนเย็นเราไปเดินตลาดนัดกันไหม
ไม่ไปหรอกเดี๋ยวเธอจะยืมตังค์ฉัน
มะเหมียวไปตามทุกคนมาเจ๊ขอประชุมมะเหมียวทำไมไปยืมตังค์พี่พรเราไม่คืนรู้ไหมว่าพี่เขาเดือดร้อน
เปล่านะคะเจ๊หนูไม่เคยยืมเงินพี่พรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเจ๊น้องเขาคงเดือดร้อนหนูไม่ซีเรียสหรอกค่ะ
นี่ค่ะเจ๊หลักฐานพี่พรต่างหากที่เป็นคนยืมหนูและไม่เคยคืนเลยค่ะ
ฮะ
พี่พร
โอ๊ยเต๋าไม่แกล้งฉันสักวันจะได้ไหม
ก็แกล้งเธอมันสนุกอะ
เลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะฉันรำคาญ
งู
เธออีกแล้วเหรอ
พี่อีกแล้วเหรอ
พี่พรพี่พร
มีอะไรนิว
เต๋ามันมาแกล้งนิวอีกแล้วพี่พร
ฉันบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาแกล้งน้องสาวฉันไอเด็กกำพร้า
สมน้ำหน้า
ไม่ยุ่งก็ได้หรอก
หลบนี่มันโต๊ะเรียนฉัน
นี่มันก็โต๊ะเรียนเรา
ได้ไงอ่ะ
ครูให้นั่งตามเลขที่
ฮะ
นี่เก้าอี้เธอ
นี่มันเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย เธอตัดผมฉันทำไมเต๋าเธอหยุดแกล้งฉันได้ไหม
โอ้ยแค่เล็มผมแตกไปให้จะโกรธอะไรนักหนา
เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในชีวิตฉันอย่ามายุ่งกับฉันอีกฉันเกลียดเธอ
เป็นอะไรนิวเห็นเศร้ามาหลายวันแล้ว
เต่าไม่มาเรียนหลายวันแล้วอ่ะพี่พร
เอ้าก็ดีแล้วสิให้มันหายไปนานๆเลยจะได้ไม่มีใครแกล้ง
นั่นสิก็ดีแล้วนี่ เต๋าเธอมาตากฝนทำไม
เธอมาได้ไง
ครูให้ฉันมาดูเพราะว่าไม่เห็นเธอไปโรงเรียนหลายวันแล้ว
เราต้องหาเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะ
เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เต๋าเธอต้องดูดีๆนะเพราะว่าใกล้จะสอบแล้ว เต๋า นี่เธอไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วตัวคนเดียวไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ถ้างั้นก็กลับไปเลยไปเสียเวลาเรามากเลย
เรียนก็ได้อ่านให้เราฟังใหม่หน่อยสิ
นิวเร็วๆสายแล้วเดี๋ยวไม่ทันเรียน
นิวครับ
เต๋า
เดินไปเรียนด้วยกันไหม
อืม
เอ้าทำไมไปด้วยกันปกติเห็นกันทีไรทะเลาะกันทุกที
โอ้โทษครับผม คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
นี่มันเต่านี่
ฮัลโหล ร้านนานาสอบนี่เหรอที่เป็นร้านสีชมพูนี่ใช่ไหมครับครับ
พี่นิวดูผู้ชายคนนั้นสิสกปรกมากเลย
สวัสดีครับมีครีมกันแดดไหมครับ
อยู่ทางนั้นเลยค่ะ
แล้วมันตัวไหนแล้วเนี่ย
พี่นิวดูสิสภาพแบบเนี้ยคงมาซื้อครีมซองละ20 บาทแน่เลย
แม่ค้าครับหาครีมช่วยผมได้ไหมครับ
ค่ะ หาครีมตัวไหนอยู่คะ
เป็นกันแดดหลอดสีม่วงครับ
อ๋อ ตัวนี้หรือเปล่ากันแดดดีเซ่ไดฟูกุ
แต่ผมอยากได้แบบหลอดมีไหมครับ
มีแต่แบบหลอดนะ200 กว่าบาทเลยนะตังพอจ่ายเหรอ
เอาแบบหลอด3หลอดครับ
ที่นี่ไม่ใช่ร้านของเล่นนะแต่งตัวก็ซกมกมอซอมาสั่งกันแดด3หลอดตลก
ใช่สภาพแบบนี้คงไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
พี่รักแบบนี้นะใช่ไหม
พี่นิวเขาใช้ iPhone 16 Pro Max เลยนะ
เปลี่ยนเป็น6หลอดเลยใช่ไหมโอเคครับ
พี่สภาพแบบนี้ไม่ได้เป็นคนสวนเหรอ
ผมเป็นคนสวนครับแต่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะกันแดดไดฟุกุเอา6หลอดใช่ไหมคะต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆนะคะนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรคนหล่อให้อภัย
สวัสดีครับ อยากได้ตัวไหนถามได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับคุณสวยเชิญครับ ให้ช่วยเรียกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรียกอะไรอยู่ครับ
กำลังเลือกผ้าอนามัยอยู่ค่ะ
ให้ช่วยเรียกไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
โรคจิต
คิดตังค์หน่อยค่ะ
เฮียคะมาคิดเงินให้ลูกค้าหน่อยค่ะ
ครับครับ
ฮะเฮีย
เฮีย
นี่เฮียเหรอ
รับอย่างเดียวนะครับ
ไปซื้อมอยเจอไรเซอร์ของศรีจันทร์ให้หน่อยซองนึง
มอยเจอไรเซอร์ศรีจันทร์
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าเอาครีม ผมจำไม่ได้
เอ้า
ครีมอะไรนะผมลืมอ่ะไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้เลยว่า แฟนบอกมาซื้อผมลืม
งั้นเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ก่อนค่ะนี่เลยค่ะครีมซองของเราทั้งหมด
โอ้ตัวไหนแล้วเนี่ย จะเรียกตัวไหนดีนะเยอะจัง
จำสีซองได้ไหมคะ
ผมเคยจำได้แต่ตอนนี้ผมลืมไม่รู้ว่าเขาบอกมาซื้ออะไรไม่รู้เลย
แล้วจำได้ไหมคะว่าผิวหน้าของแฟนเป็นแบบไหน
แฟนผมเป็นหน้าจืดๆแห้งๆอ่ะ
อ๋อตัวนี้หรือเปล่าศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์
เออนี่แหละเลเซอร์นี่แหละ
แล้วแฟนให้ซื้อกี่ซองคะ
ซื้อกี่ซองผมไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้ผมเอาเงินมาแค่50 บาท
งั้นน่าจะซองเดียวค่ะ เงินทอน11 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะคุณลืมครีมค่ะ
เรียกเสร็จยังครับ
ไหนล่ะครีมที่สั่ง
ครีมอะไร
ก็ครีมที่ให้ไปซื้อไง
ผมลืมครีมไว้ที่ร้านเครื่องสำอางเลยผมลืมไม่ได้เอามา
กลับไปเอา ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย
ฮะ ผมมาซื้ออะไรล่ะผมจำไม่ได้เลยว่ะ
อ้าวเมื่อกี้คุณลืมครีมค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับ อันนี้เลย เรามาทำอะไรล่ะที่นี่ที่ไหน
ไหนล่ะครีมได้แล้วเหรอ
คุณเป็นใครล่ะ
แม่ บักลาอยากใส่บิ๊กไอ
บิ๊กไออีหยังมันของผู้หญิงตัวหันผู้หญิงเขาใส่กัน
ใส่แล้วมันเท่ดีนะตาใหญ่ๆนะ
อยากใส่ก็ไปซื้อมาใส่สนะ
เรียกว่าเป็นถ้าบักลาไปซื้อเนี่ยมันจะงามอยู่บ่นะ
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้แม่ก็คือบ่เคยซื้อบ่เคยใส่จักเทื่อแม่ค้าบิ๊กไออยู่ตรงไหน
ด้านนั้นเลยค่ะ
แนะนำหน่อยพอดีลูกชายอยากใส่พี่ก็ไม่เคยซื้อ
มาตัวเดี๋ยวเราแนะนำไม่ต้องอายเอาสีอะไรดี
อยากได้สีที่ใส่แล้วมันเท่
จะมาทงมาเท่อะไรแล้วก็ต้องใส่ให้ตามันหวานหวานฉ่ำๆสิตัวเอาเนี่ยสีน้ำตาล
นี่เหรอ เอาไม่เอาละมาใส่แล้วอายคนเว้ย
เอาแล้วเป็นหยังคือบ่ใส่อยากได้หลายบ่แม่นบ่
ผู้สาวว่าบักลาเป็นกระเทยนึกว่ามันสีรอไป มาซื้อดีกว่าแบบนี้
เธอว่าสองกลิ่นนี้อะไรหอม
กลิ่นนี้หอมดีนะ
หวานเลี่ยนขนาดนั้นหอมตรงไหนเอ้าเอาสีฟ้า เธอสีไหนสวย
สีนี้สวย
ไม่เอาอ่ะเราชอบสีนี้ เธอลิปสีนี้สวยไหม
เราว่าลองสีอื่นก่อนไหม
ทำไม
ก็ดูหลายๆสีก่อนไง
เธอว่าฉันไม่สวยเหรอ
เรายังไม่ได้พูด
ก็เธอบอกให้ฉันไปดูสีอื่นแสดงว่าสีนี้ฉันทาไม่สวยเหรอ
ไม่อยากให้เธอเรียกหลายสี
เธอไม่ต้องมาแก้ตัวก็ใช่สิฉันมันไม่สวยเหมือนแฟนเก่าเธอหรอก
เอาเธอ
เอากลิ่นไหนดีอ่ะกลิ่นไหนมันจะหอม
กลิ่นนี้หอมนะเธอ
เธอรู้ได้ยังไง
ก็เราเคยใช้
เธอเคยใช้หรือแฟนเก่าเธอเคยใช้
เราก็ใช้อันนี้ซักให้เธอเป็นประจำ
อย่าบอกนะว่าที่ผ่านมาเธอใช้กลิ่นเดียวกับแฟนเก่าเธอซักผ้าให้ฉันเหรอ
ไม่เธอคิดอะไรเนี่ย
ฉันไม่เอาละเชิญเธอซื้อไปให้แฟนเก่าเธอใช้เลยฉันไม่อยากใช้ของซ้ำกับใคร
เฮ้ยสงสัยจะเป็นเมน
มะเหมี่ยวตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรคือชิก้าฉันก็ไม่รู้
เดี๋ยวถามพนักงานก็ได้
อย่าไปถามเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราไม่รู้เรื่อง
เอ้าไม่ถามแล้วจะรู้เหรอมันช่วยเรื่องอะไร
เธอไม่รู้หรอพนักงานพวกเนี้ยถ้าเราไปถามมันก็จะว่าเราโง่
เออไม่ถามก็ไม่ถาม เอ้าเซรั่มวิตามินซีวิตามินซีมันเอาไว้กินไม่ใช่หรอ
ลูกค้าค่ะวิตามินซีมีทั้งแบบกินแล้วก็แบบทาค่ะ มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ สอบถามได้นะคะ
ไม่ค่ะ
ค่ะ งั้นขอตัวนะคะ
ฉันบอกเธอแล้วอย่าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาก็หาว่าเราบ้านนอก
ขอโทษ
เถื่อหน้าไม่ต้องมากับฉันเลยนะ อยากอาย
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่รับไปตลาดอีกนะครับ
ค่ะพี่แต๊ก
นิวไปไหนมา แม่บอกกี่ครั้งแล้วอย่าไปยุ่งกับผู้ชายจนๆอย่างไอ้แต๊ก
สวัสดีครับ คุณแม่ผมพานิวไปตลาดมาครับ
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่ ฉันไม่ใช่แม่แก แกมาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยไป
เอาเสีย สวัสดีค่ะ วันนี้รับของอายกี่ลังดีคะ
จัดมา 200 ลังเลยเจ๊อิ๋ว
โหขายดีขนาดนั้นเลยเหรอคะเสีย
คงอายใช้แล้วน้ำยางไหลดี ใครใช้ก็ติดใจ เสี่ยคิดไม่ผิดเลยที่ตัดสินใจเป็นตัวแทนของอาย
แต๊กแต๊กแต๊ก
ครับเจ๊อิ๋ว
ขนของอายขึ้นรถเสียเลย200 ลังจัดไปลูก
ครับเจ๊อิ๋ว
พี่แต๊ก
เอ้านิวไปไหนมา
เย็นนี้หนูจะชวนพี่ไปกินหมูกระทะกัน
ไปกับพี่แม่ไม่ว่าหรอ พี่ไม่อยากทำให้นิวลำบาก
แม่บังคับใจนิวไม่ได้หรอก เดี๋ยวนิวนั่งรอพี่เลิกงานนะ
หนูหนูรู้จักร้านเจ๊อิ๋วมหาโชคไหม
อ๋อ ร้านนี้ล่ะค่ะ
อ้าว นี่เหรอ โอ๊ยหาตั้งนานกว่าจะเจอ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเจ๊อิ๋วตัวจริงสวยมาก พี่มาจากหนองคายเลยนะเนี่ย ตามมาซื้อยาทาหน้ายางโขงอาย เห็นเขาบอกว่าใช้แล้วน้ำยางไหลดี
ตายแล้วคุณพี่ ที่หนองคายก็มีตัวแทนโขงอายค่ะ รอบหน้าคุณพี่สั่งกับตัวแทนได้เลยนะ จะได้ไม่ต้องมาไกล
เจ๊อิ๋วนี่ดีจังเลยนะครับ ไม่แย่งลูกค้าตัวแทนด้วย
งั้นผมขอเป็นตัวแทนด้วยได้ไหมครับ
ถ้าสนใจรีบเลยนะคะ1 อำเภอมีตัวแทนได้แค่1 ล้านเท่านั้น จะได้ไม่แย่งลูกค้ากัน
โอ้โหดีเลยครับ ดีเลยครับ
ตัวแทนทุกคนคือครอบครัวของเจ๊ เจ๊รวยตัวแทนก็ต้องรวย เราจะเติบโตไปด้วยกัน
มหาโชคไอ้แต๊กมันทำงานอยู่ที่นี่เองเหรอ ลูกสาวฉันอยู่ไหนคะเอาลูกสาวฉันมาฉันจะแจ้งความจับให้หมด
แม่
ฉันต่างหากที่จะแจ้งความจับเธอ มาเอะอะโวยวายอะไรอยู่หน้าร้านของฉัน
นี่เหรอเจ๊อิ๋วมหาโชค เจ้าของยาทาหน้ายางแบรนด์ของอาย
ใช่ ฉันนี่แหละเจ๊อิ๋วเจ้าของโขงอาย ตัวจริง เสียงจริง ตอนนี้ฉันรับตัวแทนอยู่นะ เธอสนใจไหมล่ะ
บอกไอ้แต่ลูกน้องเธอด้วยอย่ามายุ่งกับลูกสาวของฉัน เป็นแค่พนักงานจนๆต้องต่อยไม่เตรียมตัว
โอ๊ย คนจนก็มีหัวใจอย่ามาดูถูกลูกน้องฉันนะยะ
ก็ฉันพูดความจริงก็ลูกน้องเธอมันจน จนจนจน
ถึงผมจะจนแต่ผมก็รักจริงนะครับคุณแม่
บอกกี่ครั้งแล้วอย่ามาเรียกฉันว่าแม่จำใส่สมองจนๆของแกไว้
นี่เธอจะมาดูถูกลูกน้องฉันเกินไปแล้วนะ
ถ้าแกรักลูกสาวฉันจริงต้องหาเงินค่าดองมากองตรงหน้าฉัน10 ล้าน
10 ล้าน
ไปนิวกลับบ้าน
พี่แต๊
อย่ามาทำตัวแต่งานจะแตกอยู่นี่นะแม่ไม่เคยสอน
นิว